สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่อสังหารอบตัว วันนี้ฝนพาทุกคนมาอยู่กลางเมืองเชียงรายกับโครงการนี้ค่ะ วิลล่าพาโน่ 5 ทำเลใหม่สันตาลเหลืองค่ะ โครงการนี้นะคะมีพื้นที่ทั้งหมด 4 ไร่ 3 งาน 79 ตารางวา มียูนิตขายทั้งหมด 27 ยูนิต ข้างในจะเป็นยังไงเราไปชมกันก่อนดีกว่าค่ะ โครงการนี้ถนนกว้างถึง 8 เมตร กว้างขวางมากเลยค่ะ มีสวนสาธารณะ สนามเด็กเล่น ระบบรักษาความปลอดภัย มีกล้องวงจรปิด 24 ชั่วโมงอีกด้วยค่ะ สำหรับโครงการนี้นะคะ วิลล่าพาโน่ 5 ค่ะ จะมีบ้านนะคะ ตั้งอยู่บนที่ดินขนาดประมาณ 37 นะคะ ใหญ่ไปถึง 64 ตารางวาค่ะ และตัวบ้านก็จะมีพื้นที่ใช้สอยเริ่มตั้งแต่ 98 ถึง 147 ตารางเมตรนะคะ และตอนนี้ฝนก็อยู่หน้าบ้านหลังนี้ค่ะ เป็นหลังที่เราจะพาชมกันในวันนี้นะคะ เป็นบ้านสไตล์นอร์ดิกค่ะ ซึ่งแต่งด้วยโทนสีเทา แล้วตัดด้วยสีน้ำตาล แต่งด้วยลายไม้สวยงามเลยทีเดียวค่ะ สำหรับบ้านที่ฝนพามาชมหลังนี้นะคะ ตั้งอยู่บนที่ดินขนาดประมาณ 52 ตารางวาค่ะ บ้าน 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำนะคะ 2 ที่จอดรถค่ะ เป็นยังไงเข้ามาชมกันนะคะ พื้นที่ด้านหน้าที่เป็นบริเวณที่จอดรถของบ้านหลังนี้กว้างมากๆเลยค่ะ หน้าบ้านกว้างประมาณ 7 เมตรกันเลยทีเดียว แล้วบริเวณลานจอดรถหน้าบ้านตรงนี้นะคะ เขาก็จะมีจุดปลั๊กไว้ให้ แล้วก็ทำหลังคาไว้ให้เรียบร้อยเลยค่ะ ในส่วนของสวนนะคะ ด้านข้างก็จะมีพื้นที่สวนเหลือด้านข้างอีกด้วยค่ะ ต่อไปเราเข้าไปชมภายในบ้านกันค่ะ เข้ามาภายในตัวบ้านนะคะ โซนแรกก็จะพบกับห้องนั่งเล่น ซึ่งกว้างขวางมากๆเลยค่ะ ในส่วนนี้กว้างถึง 4 เมตรนะคะ แล้วก็พื้นถึงเพดานนะคะ ก็สูงถึง 3 เมตร แล้วทางโครงการเขาก็ตกแต่งฝ้าหลุมไว้ให้อีกด้วยนะคะ แล้วหน้าต่างด้านหลังก็บานใหญ่มากๆเลยค่ะ สามารถรับแสงรับลมได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ ในส่วนของห้องครัวนะคะ ก็จะเชื่อมต่อมาจากบริเวณห้องนั่งเล่น ทางโครงการเขากั้นกระจกบานสไลด์ให้นะคะสำหรับบ้านหลังนี้ แล้วพื้นที่ของห้องครัวก็ขนาดกำลังพอดีนะคะ ในส่วนของท็อปเป็นหินแกรนิตสีดำค่ะ เคาน์เตอร์ครัวแบบก่อพร้อมหน้าบานแบบกันน้ำ แถมเตาแก๊ส2หัวให้นะคะ พร้อมซิงค์ล้างจานแบบ2หลุมให้ มีหน้าต่างระบายอากาศตรงนี้ และตรงนี้ก็มีประตูเปิดออกไปด้านข้างโซนซักล้างค่ะ และนี่ก็คือห้องนอนใหญ่นะคะ เป็นห้อง Master Bedroom ที่อยู่บริเวณหน้าบ้านของบ้านหลังนี้ค่ะ ไฮไลท์ของห้องนี้นะคะ ก็คือมีหน้าต่างบานใหญ่รับแสงแบบนี้เลยนะคะ สามารถเปิดรับลมรับแสงได้เต็มที่ แล้วก็มีหน้าต่างด้านข้างอีกด้วย แล้วที่สำคัญ Master Bedroom ก็มีห้องน้ำในตัวอีกด้วยค่ะ ห้องต่อไปนะคะเป็นห้องนอนที่ 2 ค่ะ ตามเข้ามาชมกันค่ะ ห้องนี้นะคะขนาดประมาณ 3.3 คูณ 3.5 เมตรค่ะ มีหน้าต่างด้านข้างทั้ง2ด้านแบบนี้เลยทำให้รู้สึกโล่งโปร่งสบายมากๆเลยค่ะ และห้องนอนห้องที่ 3 ค่ะ อยู่บริเวณด้านหลังบ้านนะคะ ซึ่งบอกได้เลยว่าทุกห้องนอนของบ้านไทป์นี้นะคะ มีหน้าต่าง2ด้านทั้งหมดทุกห้องเลยค่ะ และบริเวณด้านนอกนะคะ ก็มีห้องน้ำรวมให้อีก1ห้องค่ะ ในส่วนของบริเวณรอบบ้านนะคะ ทางโครงการเขาก็จะเททางเดินรอบบ้านไว้ให้ค่ะ เขาแถมถังเก็บขยะนะคะ ปั๊มน้ำถังสำรองน้ำ แล้วก็เดินระบบป้องกันปลวกแบบร้อยท่อไว้ให้เรียบร้อยเลยค่ะ และนี่ค่ะก็เป็นบ้านเพียงหนึ่งแบบของวิลล่าพาโน่5เท่านั้นนะคะ ที่นี่ยังมีบ้านสไตล์นอร์ดิกอีกหลายแบบให้ได้เลือกชมกันนะคะ ยังไงก็เข้ามาชมกันได้ค่ะ เพราะราคาของที่นี่เริ่มเพียง 2 ล้านกว่าเท่านั้น แล้วทำเลก็ถือว่าเป็นทำเลที่อยู่ในเมืองมากๆเลยค่ะ อยู่สันตันเหลืองซอย 2 นะคะ สามารถเชื่อมไปยังพหลโยธินได้โดยตรงเลยค่ะ ใกล้โรงเรียนอนุบาลเชียงราย ใกล้บิ๊กซีเชียงราย 2 ใกล้แมคโครนะคะ ใกล้สนามบินอีกด้วยค่ะสำหรับวันนี้อสังหารอบตัวก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ ครั้งหน้าเราจะพาไปชมที่ไหน รอติดตามชมกันนะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe อสังหารอบตัว เพื่ออัปเดตข้อมูลข่าวสารอสังหาดีๆ ซื้อขายเช่า ลงทุนอสังหา รีวิวบ้าน บริหารงานโครงการ ติดต่อเรา S2 Property ได้เลยค่ะ